สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Lego Soccer Lego Soccer กันนะ อยากให้คลิปหน้าผมเล่นเกมอะไรครับ ช่วยบอกมาได้เลย Brookhaven หรือไม่ก็ Brookhaven บุกสวนกระโดดเชือก Rio Soccer Livetopia พื้นเป็นลาวา หลังจากจำลองหนู เพื่อนสายรุ้ง Rainbow Friends 2 แต่วันนี้ผมจะมาเล่นกระโดดเชือก
โดยเฉพาะในข้อที่บอกว่า กำลังทหารเนี่ยต้องอยู่ในที่เดิมเคลื่อนย้ายเพิ่มเติม โดยขีดเส้นคือเที่ยงคืน 28 กรกฎาคม เท่ากับว่าปราสาทตาควายและเนิน350ที่ตอนนั้นกัมพูชายังถือว่าเนิน350และตัวปราสาทเนี่ย ถือว่าตรงนี้ทำให้เขมรเสียเปรียบมากเท่ากับว่าตรงนี้กัมพูชายึดครองจุดยุทธศาสตร์ทางการทหารไป การเจรจาในครั้งนี้ในฐานะที่เคยรบอยู่ชายแดนนะครับคุณกรกฎบอกว่าเชื่อว่า จะมีการหยุดยิงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้หยุดตลอดไป เพราะจากประสบการณ์ตรงที่เคยลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดน แม้จะมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาว่าห้ามปะทะ
โอ้สวัสดี
แต่ทหารกัมพูชาจะหาวิธีการมายั่วยุตลอด อย่างครั้งหนึ่งตอนปี 51ตอนนั้นก็ใช้
โอ้ยเล่นก็ยาก
ซึ่งตอนนั้นมีการปะทะกันเกิดขึ้น
บทอื่นดิ
กัมพูชาก็ยอมถอยยอมแพ้
เร็วๆดาวบทอื่น
อีกวัน
โอ้โห
ก็มาเจรจา ได้ข้อตกลงว่าสำคัญประมาณปราสาทวิหาร
เนี่ยมันกระโดดไม่เป็นอ่ะ
แล้วก็เดิน350นะครับถ้าจะเข้าทางกันก็เป็นแค่การลาดตระเวน พอปี 54 ช่วงปะทะกันที่เขาพระวิหารไทยเผลอแป๊บเดียวเพราะเราไปโฟกัสอยู่ที่เขาพระวิหารกัมพูชาส่งกำลังมายึดปราสาทตาควายกับเนิน350
โอ้
นี่ปี
ไม่
400
อย่างนี้เฮ้ยออกไป
กัมพูชาส่งกำลังมายึดนะ
ไม่อยากให้คน
จริง
จึง
ออกไป
เจรจาไปเถอะ แล้วส่งกำลังปุ๊บกัมพูชา
ว้าว
เพราะฉะนั้นจึงเชื่อว่าการเจรจาในครั้งนี้เนี่ยก็อาจสงบศึกได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น
5,000
ในฐานะที่เป็นนักรบ
โอ้โห อยากได้ของดีอ่ะ คือหลัก
คิดข้อตกลงแล้วรู้สึกว่าทางไทย
เฮ้ยได้เท่าเดิมเว้ย
ลังเลเรื่อง
อุ้ยได้เยอะอยู่นะ เหม็นเว้ย อยากให้มันถึงตรงนี้เลยนิดเดียว
ที่ทำอะไร
เล่นเกม ตรงไหนวะ อย่าหาว่าผมไม่หลับไม่นอนนะ ให้ตายเถอะ ตรงไหนวะ เอ้า เฮ้ยเหม็นวะ เอาไง ฮะ เอา โทรศัพท์ เชี่ยเชี่ย ขอบคุณครับคุณชนะ 50 หมดแล้วแต่ไม่มี
누구십니까?
อ้าว กระโดดสูงขึ้นเฮ้ย กดติดตามของช่องตัวเองด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับของช่องตัวเอง ลาก่อนนะจ๊ะ ฝันดีจ้ะ